สวัสดีค่ะราศีมังกรที่รักของผู้อ่านนะคะ คลิปนี้เป็น New Love สำหรับราศีมังกร New Love คนโสด New Love ก็บอกอยู่แล้วนะรักครั้งใหม่สำหรับคนโสดจริงๆ โสดโสดโสดจ้ะนะ ขออนุญาตเล่นนิดนึง วันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ ราศีมังกร รับชมควบคู่ได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตก แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ เพราะว่าผลที่ได้มันก็จะไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะ ไทยกับตะวันตก เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ ติดตามนะคะ ร่วมทำบุญกับหินมงคลนะคะ คัดแล้วก็ทดสอบแล้ว แล้วก็เลือกมาอย่างดีนะคะ ผู้อ่านไม่ได้มีเว็บไซต์เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นการค้าใหญ่โตนะ ก็คือเราแค่ร่วมทำบุญกันนะ ติดตามได้ ไอ จี และ Facebook จะอยู่ใต้คลิปนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ค่ะนะ แต่ขอให้ความรักดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ ผลที่ได้ขอให้คุณได้พบรักแท้นะคะ ขอให้ได้คุณ ขอให้คุณได้พบคนของคุณนะคะ ราศีมังกรที่รัก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างนะ นี่เป็นคนโสดนะคะสำหรับเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy กันหน่อยนะ Touch Spiritual Development อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงหรือว่าคนที่คุณเฝ้าภาวนาอธิษฐาน อยากจะได้เจอ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอเขาแบบค่อนข้างจะไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะคิดถึงใครบางคนอยู่คนที่คุณรู้สึกดีด้วยมากๆนะคะ หรือว่าคนที่เคยรัก คนที่เคยคุยห่างกันไป คุณคิดถึงคิดถึงจับใจเลยค่ะ อยู่ๆเขาอาจจะทักแชททักไลน์มาก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้เวลาที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกคุ้นเคย คุณจะรู้สึกไว้วางใจได้ Find a period of โอเค energy เนี้ยขึ้นมาปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่คุณคุยด้วยหรือคนที่คุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ มีเกณฑ์อาจจะต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบเจอกันด้วยก็เป็นไปได้นะ แต่ energy เนี้ยมันเหมือนเป็น energy ของคนที่คุ้นเคยเคยเจอกันมาก่อน บางท่านอาจจะเคยมี commitment ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอยากจะสร้างครอบครัวแล้วมันมีเหตุต้องห่างกันไปก็ได้นะสำหรับบางท่านบางท่านเป็นรักครั้งใหม่จริงๆ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ มีเกณฑ์การต้องเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ ผ่านทางการเดินทางนะคะ ในทุกรูปแบบแหละนะ ทีนี้ energy อาจจะเป็นคนที่คุณเคยดิวอยู่ หรือว่าคนที่คุณคิดถึง หรือว่าถ้าเป็นคนใหม่จริงก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคย ได้เจอแบบไม่ทันตั้งตัวผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ เอาละ คนคนนี้เนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยเวลาที่ได้เจอเนี่ยมันเหมือนกับจะต้องมีการวางแผนนะคะร่วมกันในเรื่องของอนาคตนี่ April อาจจะเป็นในช่วงของเดือนเมษายนก็ได้นะที่คุณอาจจะได้เจอเขาก็คือเดือนนี้แหละบางท่านอาจจะได้เจอแล้วแล้วก็มีเกณฑ์การค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็นับจากเดือนนี้ขึ้นไปสามเดือนแล้วกันเนาะให้เวลาประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมและลงตัวนะทีนี้ มองดูแล้วบางท่านอาจจะเจอที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงานด้วยก็ได้นะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะทำงานที่อาจจะต้องใช้โซเชียลมีเดียบ่อยๆอะค่ะแล้วคุณก็จะได้พบเจอคนคนนี้หรืองานของเขาเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการขนส่งก็ได้เพราะว่ามี fly ขึ้นมานะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้ทางโซเชียลมีเดียเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นไปได้เป็นอาจารย์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาการอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้เจอแล้วล่ะนะหรือหรือมีความเป็นไปได้ว่าถ้าได้เจอกันแล้วอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นเมษายนหรืออย่างช้าเลยถ้าใครไม่ได้เจอก็คงจะเมษาหน้าได้เจอ ห้ามบ่นนะว่าช้าก็อย่างที่บอกว่า time frame จ้านะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย Romance Angel อยากจะบอกอะไร Romance Angel มีความเป็นไปได้นะในช่วงเมษาหน้าบางท่านอาจจะมีข่าวดีก็ได้ถ้าคุณได้พบเจอกับคนคนนี้เมษาหน้าอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศของกันและกันนะเพราะดูเหมือนจะเป็นชาวต่างแดนด้วยแล้วก็ที่สำคัญบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การมั่นหมายกันก็ได้นะเพราะมันมีแววอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Romance Angel ต่อเลยนะ โอเค Getting to know each other เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยจ้า อืม Keep an open mind ค่ะ Release your ex ราศีมังกรถ้ามีใครบางคนที่ค้างคาใจอยู่คุณจะต้องค่อยๆปล่อยวางแล้วก็ลืมเรื่องคนคนนี้ไปทีละเปราะทีละขั้นทีละตอนเนาะคุณในช่วงเวลานี้อาจจะอยู่ในช่วงของการ healing เยียวยาจิตใจแล้วก็พร้อมที่จะพบกับ new love ของคุณก็ได้ Keep an open mind คนคนนี้อาจจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปจากสเปคของคุณที่คุณเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะหรือว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากนะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์แต่เอาจริงๆแล้วเขาก็ถ้าได้เจอคุณอ่ะเขาเลือกที่จะโฟกัสมาที่ตัวคุณมากกว่านะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะเพราะ energy ของหมอบอกให้ค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันไปแต่ว่าคนคนนี้เวลาที่คุณได้เจอเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกโรแมนติกนะคะซึ่งกันและกันคุณจากที่เมื่อก่อนเฉยๆแต่เจอคนคนนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าโรแมนติกจังเลยหรือคุณอยากที่จะอยากที่จะ มีความโรแมนติกกับเขาจังเลยอะไรประมาณนี้ คืออารมณ์โรแมนติกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะเหมือนกับคล้ายๆจะมีเคมีที่ตรงกันนั่นแหละนะ ทีนี้ getting to know each other ค่ะเขาไม่เขาหรือคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้แต่บอกเลยว่าคนคนนี้เขายอมรับทั้งตัวคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะไปต่อได้ถ้าเกิดคุณได้เจอกับคนคนนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแต่อย่าลืมนะคะคุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการ clear energy ด้วย บางท่านอาจจะเหมือนกับคิดถึงใครบางคนขึ้นมาจับใจแล้วคนคนนั้นก็ติดต่อมาแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดู New Love กันเลยนะ ผู้อ่านขอขยับการ์ดนิดนึงนะเพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการมองเห็นเนาะมองเห็นเนาะ ขอทราบ New Love ราศีมังกรค่ะ New Love ราศีมังกร เอาละค่ะ อืม Three of Swords คนคนนี้เขาอาจจะผ่านประสบการณ์คล้ายๆกันกับคุณมานะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราเปิดกันให้หมดก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนะที่รัก อืม <laughs> ผู้อ่านลองเออ ก็ว่าจะไม่วนไปตรงนั้นแล้วนะทั้งที่ energy หลักมันก็วนๆผู้อ่านก็พยายามเบี่ยงเบี่ยง อ่ะดูกันต่อจะถึงไหน <laughs> มีร้องหือด้วยนะขอโทษค่ะขอโทษเสียงสูงเลยเอ้า อืม Seven of Coins ขอขยายความทั้งหมดเลยนะ ขยาย Three of Swords อืม Chariot ขยาย Seven of Swords Ten of Cups ขยาย Five of Coins ค่ะ Devil อีกหนึ่งใบ บทสรุป Seven of Coins อยากจะบอกอะไรคะ Ace of Wands โอเคค่ะ Hangman อ่านให้สองเคสเหมือนเดิมนะเพื่อที่ป้องกันบางท่านเข้าใจผิดเนาะว่าผู้อ่านไม่ยอมพา move on นะ บอกว่าเป็นคนใหม่ทำไมพูดคนเก่าคือ energy มันขึ้นมานะจ๊ะ energy ออกมาบอกว่าเอางี้สอง vibration เอา vibration แรกก่อน ผู้อ่านบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะว่าคุณมีใครบางคนที่คุณคิดถึงจับใจคิดถึงเขามากๆนะ แล้วเขาจะติดต่อกลับมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่คุณอาจจะลังเลใจ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาเอซี่ก็บอกว่าให้เปิดใจค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป เพราะการกลับมาครั้งนี้เหมือนเขาก็โฟกัสมาที่ตัวคุณเพียงคนเดียว อาจจะมีความรู้สึกอารมณ์โรแมนติกกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ Three of Swords และ Chariot นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วย เหนื่อยเหลือเกินในความสัมพันธ์เนื่องจากสถานการณ์ Third Party ไม่ได้เกี่ยวกับมีมือที่สามนะ Third Party อาจจะคนรอบข้างเยอะไป คนรอบข้างมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องยุติลงนะ อาจจะเพิ่งห่างกันมา สองสาม เดือนหรือ ห้าหก เดือนสำหรับบางท่านแล้วล่ะ คุณทั้งคู่ยังคิดถึงกันอยู่นะ เพราะ Seven of Swords ออกมาบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงกันอยู่ คิดถึงเรื่องราวเดิมๆ คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน เพราะออกมาพร้อม Ten of Cups บางท่านอาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาซึ่งยังคิดถึงกันอยู่ อดีตคู่หมั้นนะคะ คนที่เคยมี commitment ก็เป็นไปได้ ทีนี้ Devil ขึ้นมาฟอร์มอ่าพร้อม Five of Coin ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอหรือ someone from your past ใครบางคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปแล้วกลับมาใหม่นะ กลับมาหนเนี่ยด้วยความรู้สึกรักและผูกพันตัวคุณก็รัก ทีนี้ energy ของ Devil มันขึ้นมาว่าคุณทั้งคู่เหงามาก คิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมาก แล้วก็อาจจะคิดถึง เสน่ห์ของกันและกันในช่วงที่เวลาอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือธาตุไฟหรือธาตุลม ทีนี้ธาตุไหนๆก็ได้แหละ แต่ energy มาบอกว่า vibration แรกอาจจะเป็นคนเดิมที่เคยเจอ หรือคนที่ห่างคนที่คุณรู้สึกคิดถึงเหลือเกิน คิดถึงจับใจก็ในที่สุดก็จะได้กลับมา แต่กลับมาแล้วท่าทีการตั้งรับอ่ะต้องเป็นไปในทิศทางที่ให้เกียรติกันและกันด้วย คุณทั้งคู่มี passion ต่อกันเยอะ เคยมี commitment อย่างที่ผู้อ่านบอกบางท่านอาจจะกลับมาคุยกันเรื่องข้อตกลงเรื่องเงิน แต่มองดูแล้วไม่ใช่ จะกลับมาเพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์ แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะมันอาจจะมี toxic relationship ดังนั้นถ้ากลับมาจริงๆ ความสัมพันธ์มันจะตกอยู่ในสถานะที่ Hangman ค่ะนะหมายถึงอาจจะต้องใช้เวลาพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่ คุณถึงจะกลับมาไว้วางใจเขาคนนี้ได้เหมือนเดิมนะ Seven of Cups อาจจะเป็นคนเดิมๆที่ห่างไปแล้วเนี่ยแหละ แต่มีเกณฑ์การขอโทษค่ะ แต่มีเกณฑ์การกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่หนนี้มันก็ไม่มี toxic แล้วนะ มันเป็นการเริ่มต้นที่เขาอ่ะก็เหมือนกับเต็มใจที่จะลองดูอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ แต่ตัวคุณอาจจะไม่ไว้ใจเขา คุณก็เลยไม่แสดงท่าที การไม่แสดงท่าทีอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะ ถอดใจจากตัวคุณก็เป็นไปได้ เขาอาจจะหายจากคุณไปอีกครั้งก็ได้ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณ นี่คือบทสรุป เอาล่ะ ทีนี้ vibration ที่สอง ถ้าเป็นคนใหม่จริงๆ อาจจะเป็นคนที่เคยช้ำมา เคยเสียอกเสียใจ เคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะ ผ่านการใจสลาย ตกอยู่ในสถานการณ์ unfaithful คือคู่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีชู้ เขาอาจจะเล่าประสบการณ์นี้ให้คุณฟังนะ จะเป็นแบบนี้ เป็นชาวธาตุดินเหงามาก หรืออาจจะเป็นชาวมังกรด้วยกัน แต่คนคนนี้เวลาที่เจอกันคุณจะรู้สึกประทับใจนะคะ ตั้งแต่แรกพบ คุณจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์กับคุณมากๆเลยอะ่ะ เขาเองก็มีความรู้สึกว่ามีเสน่ห์กับคุณ มีมีเขาเองก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อเขามากๆนะคะ ชอบไปหมด ชอบทั้งรูปลับรูปรูปลักษณ์หน้าตาเนาะ มันดูเย้ายวน มันดูมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณอาจจะกล้าๆกลัวๆ เพราะว่าด้วยความที่เขาดูมีเสน่ห์มากเกินไป Energy ออกมาสรุปนะคะ เป็น Seven of Coins และ Ace of Wands มันคือ passion มันคือความรักในแบบที่พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะมี commitment เร็วอย่างที่คุณไม่น่าเชื่อก็ได้ถ้าคุณได้เจอเขา ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอมองดูบางท่านได้เจอแล้ว หรือเป็นคนที่เคยห่างกันไปนี่แหละเนาะ เพราะมันขึ้นมาเป็น April อะเนาะ อาจจะได้เจอแล้วหรือว่าห่างกันมาสัก ระยะหนึ่งแล้ว แล้วเมื่อเดือนที่แล้วอาจจะเพิ่งได้ติดต่อสื่อสารกันนะ อาจจะเป็นประมาณนี้ด้วยสำหรับบางท่าน บางท่านถ้าได้เจอนับจากนี้ถึงเมษาหน้าจะมีข่าวดี ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอก็นับจากนี้ถึงเมษาก็คงจะได้เจอและพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ก็อาจจะ เขาอาจจะทำงานที่ที่ เกี่ยวเนื่องกับงานทางด้านวิชาการก็ได้นะ ยูทูบเบอร์ไอ้นู้นไอ้นี่ไอ้นี่นั่นประมาณนี้นะคะ หรืองานทางด้านวิชาการก็เป็นไปได้ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Energy ของ Angel กันหน่อยว่า Future ของ New Love ราศีมังกรนะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอดู Energy หน่อยค่ะ เอาละ Energy ออกมาสวยมากๆค่ะ Sisterhood เหมือนเป็นคนสนิท คนที่คุณเคยรู้จัก Energy นี้คือ Energy The Star นะ การเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขา บางท่านเป็น New Brand แต่คุณจะรู้สึกคุ้นเคยนั่นแหละ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะ Deep คุณค่อนข้างรู้สึกกับคนคนนี้มาก รู้สึกลึกซึ้ง เหมือนเคยเจอ เหมือนเคยพบกันมาก่อนอะไรประมาณนี้ แต่ energy นี้ออกมาบอกว่าคุณจะต้องระมัดระวังอย่าให้เรื่องเดิมๆมารบกวนจิตใจคุณนะคะ เพราะตัวคุณเท่านั้นแหละที่สามารถโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการได้ Dancing with life enjoy กับชีวิตเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าเอาอย่างนี้ vibration ได้ถ้าคนคนนี้กลับมาให้แสดงท่าทีที่ถูกต้องเนาะ เขาจะรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย เขารู้สึกว่าคุณไม่ให้โอกาสเขา เขาอาจจะเดินจากไปในความสัมพันธ์นี้ได้ เอาเป็นว่ากรรมสัมพันธ์กรรมความสัมพันธ์ในลักษณะที่ เรียนรู้ดูใจกันใหม่ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีที่สุด หรือเคสที่สองนะ คนใหม่ๆเลยเนี่ย คุณทั้งคู่จะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ บุคลิกดี แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูโดดเด่น มีคนเข้าหาเยอะอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆออกมาว่าเป็น divine นะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันเหมือนด้วยด้วยความที่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เป็นช่วงเวลาที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลที่พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้คุณทั้งคู่ให้ได้มีโอกาสเจอกัน ทีนี้ energy energy ของ retreat risk และ behind นะคะ ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยไม่ว่าจะคนที่เคยคุยหรือว่าคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาจิตใจอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็คงจะได้เจอกัน ถ้าท่านใดได้เจอกันแล้วผู้อ่านมองดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นการช่วยกันเยียวยาจิตใจทำให้รู้สึกดีขึ้นมานั่นเองนะ เอาล่ะ Whisper of Love อยากจะบอกอะไร Whisper of Angel ค่ะ และ Angel อยากจะบอกอะไรคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะสำหรับ Romance Angel เอาละ Whisper of Angel ออกมาบอกว่า Action speak loudly ค่ะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะ ประเด็นแรกถ้าใครบางคนกลับมาให้พิจารณาที่การกระทำของเขา อย่าเพิ่งด่วนตัดสินเขานะ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกน้อยใจ ถ้าเขากลับมาคุณยังรู้สึกว่าไม่ดีพอ คุณอาจจะคีปความสัมพันธ์ไว้เป็นแค่เพื่อนก่อน เคสที่สองค่ะ ถ้าเป็นคนใหม่จริงๆนะ ก็คุณทั้งคู่จะต้อง take action ในการที่จะสานสัมพันธ์ในการที่จะเรียนรู้ดูใจกันไปอย่างเปิดเผย อย่างเข้าอกเข้าใจในกันและกันนั่นเองนะ เพราะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ แล้วก็ดูภาพรวมของคุณและเขาด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องเรียนรู้ดูใจ เพราะว่าเขาต่างจากคุณเยอะ หรือคุณอาจจะต่างจากเขาเยอะประมาณนี้ Pay attention to yourself talk ให้ใช้ช่วงเวลาทั้งหมดในช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเจอหรือไม่ได้เจอถามตัวเองให้ดี ตกลงตัดสินใจกับตัวคุณเองให้ได้นะคะ ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขามีความต่างกับคุณเยอะ แต่ความต่างนี้สามารถทำให้มันลงตัวได้ไหม คุณรู้สึกกับคนคนนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วคุณอยากที่จะมีเขาไว้ในชีวิตหรือไม่ และอย่าถืออย่าลืมนะคะ ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับตัวคุณเอง ในการพัฒนาตัวตน พัฒนาจิตวิญญาณเนาะ ยังมีเศษเสี้ยวของความรู้สึกคิดลบบ้างหรือเปล่านะ ดังนั้นก็ค่อยๆเคลียร์ตรงนี้ไป เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ของคุณได้อย่างสบายใจนะ เหมือนกับว่าเปิดโหมดว่างเอา ว่างไว้อะอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็พอได้เจอกับรักครั้งใหม่เนี่ย เหมือนคุณก็พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์มันก็จะดีค่ะนะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่า Manifest Success ค่ะ คุณนะคะกำลังดึงดูดความสำเร็จที่คุณเฝ้าภาวนาอธิษฐาน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น คุณอยากที่จะให้ใครบางคนที่คุณรักเหลือเกินกลับคืนมา เขาก็จะกลับคืนมา แต่ต้องรักษาช่วงเวลาให้ดีๆนะ อย่าเอาเรื่องเดิมๆมาทำให้ไม่สบายใจ ให้ปฏิบัติด้วยท่าทีที่ดีซึ่งกันและกันค่ะ หรือถ้าคุณนะคะ เวลานี้โสดไม่ได้มีใครอยากจะให้กลับมานะคะ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าคุณกำลังดึงดูดคู่แท้ที่คุณเฝ้าภาวนานะคะ ในเร็ววันนี้คงจะได้เจอ บางท่านมองดูเหมือนได้เจอแล้วนะคะ เพราะ Energy April ขึ้นนะเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรัก ขอข้อความจาก Twin Flame สำหรับคุณนะ เอาขอโทษค่ะ ขอข้อความจากรักแท้ ขอข้อความจาก Soulmate สำหรับคุณค่ะ ข้อความจาก Soulmate สำหรับคุณ และสุดท้ายขอข้อความจาก Twin Flame ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาล่ะ รักแท้ของคุณออกมายืนยันอีกครั้งว่า True Love ค่ะ ไม่ว่ายังไงคุณทั้งคู่จะต้องได้พบเจอกัน คุณจะได้พบเจอรักแท้ของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นออกมายืนยันอีกครั้ง Never out of my heart คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ ไม่เคยหลุดไปจากใจเขาเลยนะคะ Soulmate ของคุณ เอาละ I love you ค่ะ Twin Flame ของคุณอยากจะบอกคุณว่าเขาหรือเธอรักคุณเหลือเกิน ขอให้คุณได้พบเจอรักครั้งใหม่ของคุณในเร็ววันนะคะ ราศีมังกร พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ